ปลุกพลังอสูรสวรรค์ ตกลงอี้เฉินเดินคอตกออกมาตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วเขารู้สึกว่าเป็นคนได้แค่ครั้งเดียวไม่มีอะไรต้องกลัวแต่เขาก็ไม่อยากจะสัมผัสกับความรู้สึกที่เหมือนตายทั้งเป็นอีก คุณไม่อยากรู้หรือว่าคุณเพิ่งปลุกพลังอะไรเหลยเซียงพูดขึ้นในทันใด มันคืออะไรเหรออี้เฉินตกตะลึงและถาม เหลยเซียงกล่าวว่าความบ้าคลั่งนี่ไม่ใช่เทคนิคของวิชาเทพผู้บ้าคลั่งแต่เป็นพลังสายเลือดชนิดหนึ่งจากสัตว์ร้ายตระกูลเบเฮมอธฉันมีสายเลือดผสมระหว่างมนุษย์ปีศาจและชนเผ่าธรรมดา ดังนั้นฉันจึงมีสามสายเลือดเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งและเคล็ดวิชาอสูรสวรรค์ในเวลาเดียวกันนี้ฉันก็ได้ปรับปรุงสายเลือดคุณแต่ไม่ได้เปลี่ยนสายเลือดคุณให้กลายเป็นสายเลือดของเบเฮมอธแต่เพื่อให้คุณมีสายเลือดความบ้าคลั่งโดยกำเนิด ดังนั้นคุณจะสามารถใช้วิชาเทพผู้บ้าคลั่งฉบับปรับปรุงแล้วของฉันเพื่อทำให้ความบ้าคลั่งมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การปลุกความบ้าคลั่งเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับคุณในการก้าวข้ามขีดจำกัดที่แท้จริงหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ ในอนาคตคุณไม่จำเป็นต้องปลุกพลังเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งอีกครั้ง ความบ้าคลั่งสามารถกระตุ้นความแข็งแกร่งของคุณได้ในทันทีอย่างน้อยความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นสองเท่าและทนต่อความเจ็บปวดชั่วคราวปัญหาเดียวของมันคือมันง่ายมากที่จะตกอยู่ในความบ้าคลั่ง ดังนั้นแม้ความบ้าคลั่งจะเต็มไปด้วยพลังแต่คุณควรสังเกตตัวเองให้ดีในระหว่างกระบวนการบ้าคลั่งคุณควรพยายามทำให้ตัวเองมีสติให้มากที่สุดด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่คุณจะสามารถใช้พลังความบ้าคลั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความแข็งแกร่งทางกายภาพของคุณในตอนนี้ฟื้นตัวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่เป็นเหตุผลที่ฉันเลือกคุณเป็นทายาท เพราะถึงแม้ว่าคนปกติจะพัฒนาสายเลือดของเขาและปลุกสายเลือดความบ้าคลั่งได้แล้วก็ตามแต่เมื่อใดที่พวกเขาใช้เทคนิคความบ้าคลั่งพวกเขาจะต้องใช้เวลาหลายวันในการฟื้นฟูเว้นแต่ว่าเขาจะฝึกฝนจนอยู่ในระดับที่สูงขึ้นแล้วเวลาฟื้นตัวก็อาจจะลดลงแต่สำหรับคุณมันแตกต่างออกไปเมื่อตอนที่คุณปลุกพลังมีส่วนหนึ่งของพลังสายเลือดแห่งการทำลายล้างในตัวคุณที่ฉันผนึกเอาไว้ได้หลุดจากผนึกและผสานเข้ากับร่างกายและสายเลือดความบ้าคลั่งทำให้คุณสามารถฟื้นตัวได้เร็ว และมีความเป็นไปได้ที่คุณจะใช้ความบ้าคลั่งครั้งที่สองได้ในระยะเวลาอันสั้น การพัฒนาพลังสายเลือดของคุณความบ้าคลั่งเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการทำลายสายเลือดของคุณในทางกลับกันพลังแห่งการทำลายล้างก็เหมาะสมที่สุดสำหรับสายเลือดแห่งความบ้าคลั่งเช่นกัน อี้เฉินตั้งใจฟังอย่างเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกที่เหลยเซียงพูดกับเขามากมายและยังทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเขาเองอีกด้วย ครู ตอนแรกถ้าฉันฝึกฝนแบบปกติโดยไม่ต้องมีการกระตุ้นที่รุนแรงเหมือนที่ผ่านมานานแค่ไหนที่ฉันจะสามารถปลุกพลังสายเลือดแห่งความบ้าคลั่งให้ตื่นได้ อี้เฉินถาม เลยเซียงส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้ แต่การปลุกสายเลือดความบ้าคลั่งครั้งแรกนั้นต้องใช้การกระตุ้นจากภายนอก เมื่อเทียบกับฉันถือว่าคุณโชคดีมากแล้วโอเคพอแล้วกลับไปฝึกเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งต่อก่อนจะค่ำเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งและสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงหลักจากการปลุกพลังและคืนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการปลุกพลังอสูรสวรรค์ หา ยังจะปลุกอีกเหรอ ก่อนที่อี้เฉินจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เขาก็ถูกเหลยเซียงจับกลับไปยังสถานที่เดิมในทันที ในยามเช้าตรู่ ดวงตะวันก็ยังคงเป็นดวงตะวันดวงเดิมที่ยังเจิดจรัสแต่ในขณะนี้เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขาดูดซับออร่าฟ้าดินตามธรรมชาติในอากาศเพื่อเติมเต็มและทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองและดูเหมือนว่าเขาได้เข้าสู่ระดับใหม่ทั้งหมดแล้ว ดังที่เหลยเซียงกล่าวไว้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและตอนนี้ความอ่อนล้าของเขาลดลงไปมากกว่าครึ่งแล้ว ฝึกต่อไปเหลยเซียงกล่าวเบาๆ อี้เฉินเงยหน้าขึ้นและเหลือบมองไปที่เหลยเซียงนอกจากจะทำอะไรไม่ถูกยังปรากฏรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เขาสัมผัสได้ถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการปลุกพลังของสายเลือดความบ้าคลั่งในครั้งก่อนอย่างไรก็ตามถึงการปลุกพลังจะเป็นประโยชน์ที่แท้จริงแต่ตอนนี้เขายังคงตระหนักถึงร่างกายของเขาเล็กน้อยในความเป็นจริงแล้วเขาจะทำอะไรได้บ้างเขาไม่สามารถต่อต้านได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครสามารถช่วยเขาให้รอดพ้นเงื้อมมือจากครูคนนี้ได้จากประสบการณ์ครั้งแรกที่เขายังไม่ตายก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วการฝึกฝนอะไรที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายอยู่ตลอดเวลา เรื่องแบบนี้ ละอายใจจริงๆเขาเก็บความคิดที่วุ่นวายทั้งหมดไว้ในใจและหันกลับมาฝึกฝนต่อไป หลังจากผ่านการปลุกพลังมาแล้วเขาก็รู้สึกถึงความแตกต่างความเร็วของการไหลเวียนเลือดในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันมีเสียงราวกับคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งและมันทำให้เขาตกใจและเลือดที่ไหลเวียนอย่างรวดเร็วนี้ยังทำให้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาร้อนขึ้นในทันทีเหมือนเลือดของเขากำลังเดือดและดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเข้าสู่สถานะพิเศษได้ตลอดเวลานี้ควรจะเป็นความรู้สึกความบ้าคลั่งใช่ไหม ความกระสับกระส่ายและความร้อนรนแบบนี้ค่อนข้างพิเศษจริงๆและเขายังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เขาฝึกฝนด้วยเทคนิคเทพผู้บ้าคลั่งนั้นมีระดับสูงขึ้นอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับระดับเดิมในช่วงก่อนที่เขาจะถูกทำลายจิตวิญญาณการต่อสู้แล้ว นี่มันเร็วเกินไปเท่าที่ฉันคำนวณมันควรจะเกินหนึ่งเดือนหลังจากที่ฉันเริ่มฝึกฝนอย่างจริงจังหรือการฟื้นฟูนี้อาจจะเกี่ยวกับฐานการฝึกฝนเดิมของฉันแต่การฟื้นฟูระดับพลังกลับมาได้รวดเร็วขนาดนี้เป็นเรื่องที่ดีจริงๆอี้เฉินนั่งสมาธิและฝึกฝนอย่างเงียบๆคำพูดที่เหลยเซียงพูดก่อนหน้านี้ก็เริ่มวงเวียนอยู่ในหัวของเขา ความบ้าคลั่งเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการทำลายสายเลือดของฉันในทางกลับกันพลังแห่งการทำลายล้างก็เหมาะสมที่สุดสำหรับสายเลือดแห่งความบ้าคลั่งเช่นกัน และเมื่อคุณบ้าคลั่งจะสามารถเพิ่มความแรงและลดความเจ็บปวดได้ในขณะเดียวกันก็จะเกิดคลุ้มคลั่งได้ง่าย ดังนั้นฉันต้องสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุด นี่คือสถานการณ์ที่ฉันต้องเผชิญความบ้าคลั่งนี่ดูเหมือนว่าจะเหมาะกับคุณมากกว่าใช่ไหมลองทดสอบดูฉันบอกแล้วว่าการปลุกครั้งแรกยากที่สุดและไม่จำเป็นต้องปลุกเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งอีกต่อไปในอนาคตแต่ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการปลุกทักษะอสูรสวรรค์ในคืนนี้ ดังนั้นอย่าหักโหมมากเกินไป เหลยเซียงนั่งไขว่ห้างและมองไปที่อี้เฉินที่กำลังฝึกอยู่ข้างๆเขามีรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขาความก้าวหน้าของอี้เฉินเร็วกว่าที่เขาคิดไว้มากใช้เวลาเพียงสามสิบหกวันสำหรับในการฝึกทั้งเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งและเคล็ดวิชาอสูรสวรรค์เพื่อเข้าสู่อาณาจักรเสี่ยวเฉิงสิ่งนี้ยังพิสูจน์ให้เห็นอีกว่าการอนุมานของเขาถูกต้องสายเลือดที่มีพลังแห่งการทำลายล้างนั้นเป็นเทคนิคที่เหมาะสมสำหรับสืบทอดเชื้อสายของเขาก่อนหน้านี้ในการกระตุ้น เหลยเซียงก็ไม่ได้คาดคิดว่าอี้เฉินจะสามารถปลุกสายเลือดความบ้าคลั่งให้ตื่นขึ้นได้ในครั้งแรก การตื่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีข้อกำหนดเบื้องต้นมากมายรวมทั้งการกระตุ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงดังนั้นเหลยเซียงคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องกระตุ้นสัก สองถึงสาม ครั้ง โดยทั่วไปครั้งแรกกระทันหันที่สุดแต่ครั้งที่สองน่ากลัวที่สุดหลังจากหกหรือเจ็ดครั้งมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะชินกับมันหลังจากสามครั้งเอฟเฟกต์จะเบาบางลง ดังนั้นเหลยเซียงจึงคิดว่าการกระตุ้นสัก สองถึงสาม ครั้งน่าจะเป็นโอกาสที่อี้เฉินจะปลุกสายเลือดความบ้าคลั่งได้แต่นี่เหนือความคาดหมายพลังทำลายล้างในร่างอี้เฉินถูกกระตุ้นด้วยความกลัวอย่างรุนแรงเพียงครั้งเดียวอี้เฉินก็สามารถระดมเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งและปลุกสายเลือดความบ้าคลั่งได้ในครั้งแรกนี่ยัดงอหมายความว่าพลังของเทพเจ้าคลั่งที่เขาประทับไว้ในร่างกายของอี้เฉินนั้นถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แม้ว่าจะเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์แต่การปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ทำให้อี้เฉินมีอนาคตที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ค่อนข้างพูดได้ว่าการปลุกความบ้าคลั่งนั้นยากที่สุด แต่การปลุกอสูรสวรรค์นั้นง่ายมาก หากคุณยังคงฝึกฝนด้วยความเร็วเท่านี้การปลุกพลังขั้นสูงสุดในอนาคตน่าจะมีโอกาสสำเร็จภายในหนึ่งปีถ้าทำได้หมดเฮ้เฮ้พวกเขาจะต่อสู้กับเจ้าได้อย่างไร สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่ ยี่สิบเก้า ร่างจำแลงอสูรสวรรค์หรือเรียกว่าทูตตกสวรรค์ หาได้ยากนักที่เหล่าราชันเทพจะให้ความสนใจกับสิ่งใดและการแข่งขันของพวกเขาทั้งสี่ในแผนการของการมาสอนที่โรงเรียนเชรคก็คือหนึ่งในนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะขี้เกียจแต่มันก็น่าเบื่อหน่ายอย่างยิ่งจนพวกเขาต้องหาอะไรทำ ดังนั้นเมื่อเขามาที่นี่เขาก็มีแผนการอยู่แล้วโดยภายในหนึ่งปีการศึกษาเป็นช่วงเวลาที่พวกเขากำหนดเอาไว้นักเรียนแต่ละคนที่พวกเขาคัดเลือกมาจะต้องแข่งขันกันเพื่อดูว่าสาวกของใครจะเป็นผู้ชนะและผู้ชนะจะได้รับรางวัลบางอย่างรวมถึงการได้เข้าไปสู่รอบต่อๆไป ราชันเทพทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองมาก ความรู้สึกในการเผชิญกับคอขวดหายไปอย่างสมบูรณ์และการพัฒนาที่ทรงพลังเหมือนเกิดใหม่ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการฝึกฝนในวันนี้ เมื่อเขาตื่นขึ้นจากการฝึกฝนก็ถึงยามอาทิตย์อัสดง แสงสว่างก็ค่อยๆจางหายไป ร่างกายของอี้เฉินเต็มไปด้วยพลังงานและสายเลือดก็เหมือนกับแม่น้ำแยงซีที่เปี่ยมไปด้วยพลังแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่มีกล้ามเนื้อที่ปนทั้งตัวแต่เขาก็รู้สึกว่าร่างกายเขาสูงขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยแม้แต่ลมหายใจของเขาก็ดูเสถียรขึ้นมาก ในสายตาของเหลยเซียงอี้เฉินในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว มั่นคงแม้แต่อารมณ์ของเขาก็ดูสงบขึ้นมากแม้เขาจะยังมีกลิ่นอายของความเป็นเด็กแต่เขาก็สูงขึ้นมากว่าสิบเซนติเมตรแล้วตอนนี้เขาสูงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วและในเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันเขาสูงกว่าใครๆอย่างแน่นอน แน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะตัวโตขึ้นอย่างมากแต่ต่อหน้าเหลยเซียงเขาก็ยังเป็นเด็ก รู้สึกอย่างไรบ้าง เหลยเซียงถาม หลังจากได้ยินคำถามของเขาอี้เฉินรู้สึกน้ำตาจะไหลครู นี่เป็นครั้งแรกที่คุณถามฉันว่าฉันรู้สึกอย่างไรไม่ว่าคุณจะทิ้งฉันหรือโจมตีฉันจนลอยคุณไม่เคยถามฉันว่าฉันรู้สึกอย่างไร แน่นอนเขาแค่คิดอยู่ในใจไม่กล้าที่จะพูดออกมา เหมือนว่าความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นมาก การฝึกฝนเคล็ดวิชาเทพผู้บ้าคลั่งก็ราบรื่นดีความเร็วในการฝึกฝนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดูเหมือนว่าสายเลือดของฉันมันปะทุได้ตลอดเวลาและฉันเองก็ปรารถนาเช่นนั้น นี่มันคือสภาวะความบ้าคลั่งใช่หรือไม่ อี้เฉินกล่าวถาม ถูกต้องเป็นเช่นนั้น เหลยเซียงพยักหน้าดวงตาของเขาดูโล่งงอกเล็กน้อยและเขาก็พอใจกับศิษย์ของเขามากขึ้น ค่ำแล้วเตรียมปลุกพลังอสูรสวรรค์ เหลยเซียงพูดเบาๆ ร่างกายของอี้เฉินสั่นสะท้านแววตาของเขาสั่นไหวดูเหมือนว่าเขาจะพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างจิตวิทยาแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็เตรียมใจมาบ้างแล้วมาเลยมาเลย ความร้อนในร่างกายของอี้เฉินค่อยๆหายไปในเวลานี้ความเยือกเย็นของเคล็ดวิชาอสูรสวรรค์ค่อยๆเผยออกมาทีละน้อยก่อนกระจายไปทั่วร่างของเขา คุณกำลังจะทำอะไร น้ำเสียงเหลยเซียงดูประหลาดใจเล็กน้อย หือ อี้เฉินตกใจ เขามองไปที่เหลยเซียง ครู ท่านบอกให้ปลุกพลังไม่ใช่หรือ หรือว่าต้องใช้แรงกระตุ้น ใครจะไปกระตุ้นคุณ การปลุกพลังของอสูรสวรรค์นั้นแตกต่างจากความบ้าคลั่ง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีการกระตุ้น เลยเซียงพูดด้วยท่าทีโกรธเคืองเล็กๆนอน แต่เขาก็อดที่จะขำไม่ได้ศิษย์คนนี้ดูเหมือนจะกลัวเขาเล็กน้อย เจ้านี่นะ ความกล้าของเจ้าเนี่ยมากกว่าข้าในสมัยเด็กๆเสียอีก อี้เฉินยังไม่คลายกังวล เพราะเขาก็ไม่คิดว่าครูของเขาจะพูดคุยอย่างเปิดเผยกับเขาเขามองดูครูของเขาอย่างระแวดระวังเพื่อจะหลบเลี่ยงได้ทันท่วงที ตามข้ามา แล้วท่องคาถาเพื่อกระตุ้นพลังเวทที่คุณฝึกฝนด้วยทักษะอสูรสวรรค์เหลยเซียงกล่าวด้วยท่าทางนิ่งเฉย คาถาอะไร อี้เฉินกล่าว จากนั้นเขาก็เห็นเหลยเซียงเบื้องหน้าเขาท่องคาถาด้วยเสียงที่ต่ำดังออกมาจากปากของเขา ความมืดบอดฝ่ายจิตวิญญาณข้าเป็นอิสระจากความตายจงตื่นขึ้นเถิดอสูรสวรรค์ในตัวของข้า เสียงท่องมนต์ที่กังวานดั่งเสียงพระโพธิสัตว์เต็มไปด้วยความรู้สึกที่พิเศษอี้เฉินรู้สึกเพียงว่าอุณหภูมิรอบตัวของเขาลดลงอย่างกระทันหัน และเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับครูของเขาที่อยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเหลยเซียงดูเหมือนจะซีดลงกว่าก่อนหน้านี้และแสดงออกถึงความเย่อหยิ่งแม้แต่ดวงจันทร์บนฟ้าก็ยังดูอับแสงลงในเวลานี้ ร่างของเหลยเซียงไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแต่ด้านหลังของเขามีปีกขนาดใหญ่ค่อยๆกางออกมาปีกแต่ละคู่มีขนาดใหญ่มากจนบดบังท้องฟ้า เมื่อปีกทั้งหกคู่กางออกอี้เฉินรู้สึกเพียงว่ามีแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวได้กระตุ้นเลือดในร่างกายของเขาให้สั่นสะท้านอย่างรุนแรงแม้แต่เลือดแห่งการทำลายล้างที่เขาสัมผัสไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็กำลังจะระเบิดออกมาภายใต้การกระตุ้นนอนนี้ สิบสองปีกทั้งหมดหกคู่สิบสองปีกทุกปีกสีดำมืดดุจหมึกในขณะนี้เหลยเซียงเปรียบเสมือนเทพปีศาจสร้างความตกตะลึงให้อี้เฉินเป็นอย่างมาก ครู คุณมีพลังขนาดนี้เลยเหรอท่องคาถาเสียงเย็นชาของเหลยเซียงดังขึ้น ตกลงความมืดบอดฝ่ายจิตวิญญาณข้าเป็นอิสระจากความตายจงตื่นขึ้นเถิดอสูรสวรรค์ในตัวของข้า อี้เฉินจำได้ชัดเจนมาก เมื่อเขาร่ายมนต์นี้ครั้งแรกร่างกายเขาไม่สมบูรณ์ก็จริงอยู่เพราะออร่าบนร่างครูของเขามันแรงเกินไป คราวนี้มีฉากแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อเขาเริ่มร่ายเวทมนต์เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังเวทมนต์ของเทคนิคอสูรสวรรค์ที่เขาฝึกฝนดูเหมือนจะถูกกระตุ้นด้วยเสียงสะท้อนพิเศษและพลังเวทมนต์ที่ถูกกระตุ้นก็เริ่มรุนแรงพื้นดินรอบๆเริ่มสั่นสะเทือนและความรู้สึกเย็นเยือกก็ทำให้จิตใจของเขากระจ่างขึ้นเมื่อพลังเวทมนต์ขับเคลื่อนแสงรอบๆตัวของเขาก็มืดลงและความเร็วของพลังเวทมนต์ในร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ใช่แล้วความเร็วของพลังเวทเพิ่มขึ้นอย่างมากราวกับว่ามีบางอย่างปะทุอยู่ในร่างกายพลังทำลายล้างที่เหลยเซียงชักนำก่อนหน้านี้เริ่มผสานเข้ากับพลังเวทอย่างเงียบๆทำให้รัศมีของอี้เฉินค่อยๆเปลี่ยนไป อาอาความเจ็บปวดรุนแรงนี้ทำให้อี้เฉินตะโกนออกมาเขาไม่สามารถบอกได้ว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นเช่นไร เขาแค่รู้สึกว่าในขณะนี้ร่างกายของเขาดูเหมือนจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังงานพิเศษนั้น เขาตะโกนอย่างเจ็บปวดแล้วความหนาวเย็นทั้งหมดก็พุ่งไปที่แผ่นหลังของเขาในชั่วพริบตาเขารู้สึกถึงอาการชาที่มาจากด้านหลังอย่างกระทันหันราวกับว่ามีบางอย่างไหลออกมาจากหลังของเขา ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ออกไปข้างหลังเขาทันทีชูปีกสีดำคู่หนึ่งงอกออกมาข้างหลังของเขา เมื่อปีกคู่หนึ่งงอกออกมาอี้เฉินรู้สึกชัดเจนว่าลมหายใจที่เย็นยะเยือกปริมาณมากหลั่งไหลออกมาตามขนแต่ละอันเพื่อหลอมผสานกับร่างและกลายเป็นพลังเวทมนต์ของตัวเอง ส่วนพลังเวทมนต์ที่กระจัดกระจายไปทั่วร่างกายของเขาในระหว่างการฝึกฝนครั้งก่อนก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วในเวลานี้กลายเป็นวังวนเวทอยู่บริเวณหน้าอกของเขาและหมุนอย่างรวดเร็ว เหลยเซียงเฝ้าดูพลังเวทมนต์ของอี้เฉินที่ปะทุอย่างเงียบๆเมื่อปีกของเขากางออกก็เห็นความแตกต่างระหว่างปีกของอี้เฉินกับปีกของเขาปีกของอี้เฉินมีสีดำและมีรัศมีของสีม่วงจางๆเห็นได้ชัดว่านี่เป็นคุณลักษณะที่เกิดจากพลังแห่งการทำลายล้างเช่นเดียวกับพลังความบ้าคลั่งที่แตกต่างไปจากเดิมเหมือนกัน เคล็ดวิชาทั้งสองและพลังทำลายล้างได้หลอมรวมกันเมื่อสังเกตจากกระแสลมปราณเห็นได้ชัดว่าการหลอมรวมนี้เป็นการกลายพันธุ์ในเชิงบวก อี้เฉินยืนอยู่ตรงนั้นและรู้สึกถึงพลังที่มาจากด้านหลังจากปีกของเขาอย่างเงียบๆพลังงานนี้ได้รับการปรับแต่งตามธรรมชาติโดยพลังเวทมนต์ของมนุษย์และปรับปรุงพลังอื่นๆของเขาอย่างต่อเนื่อง ใช่ มันตื่นแล้วปีกที่กางออกจากด้านหลังความมหัศจรรย์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันหมายความว่าพลังของเขาถูกปลุกขึ้นแล้ว ดีจริงๆมันสบายกว่าตอนที่ฉันปลุกความบ้าคลั่งมากแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแต่ก็ดีกว่าความรู้สึกของการตายทั้งเป็น สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่สามสิบมณีสวรรค์ผันชะตา ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วสติของอี้เฉินค่อยๆฟื้นกลับคืนมาและวังวนพลังเวทบริเวณหน้าอกของเขาก็ค่อยๆมีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมันยังคงเป็นเวลากลางคืนแต่กลางคืนดูเหมือนจะสว่างขึ้นเล็กน้อยหรือพูดอีกอย่างก็คือเขามีสายตาที่แข็งแกร่งขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวของเขาชัดเจนมาก เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานมหัศจรรย์ที่อยู่ภายใต้แสงจันทร์ที่กำลังหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา ครู เหลยเซียงยังอยู่ข้างหน้าของเขาแต่ปีกทั้งสิบสองปีกถูกเก็บไปแล้วในเวลานี้อี้เฉินรู้สึกมีความเคารพอย่างสูงกับครูของเขาครูที่เดิมทีเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ในสายตาของเขา ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เหลยเซียงสอนเขาไม่ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาเทพผู้คลั่งหรือเคล็ดวิชาอสูรสวรรค์ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเทคนิคระดับสูงสุดอย่างแน่นอน หลังจากที่พลังทั้งสองของเขาถูกปลุกขึ้นฐานการฝึกฝนของเขาในปัจจุบันก็มีระดับเกินกว่าฐานการฝึกฝนดั้งเดิมของเขาช่วงก่อนที่จะถูกเหลยเซียงทำลายจิตวิญญาณการต่อสู้ สิ่งนี้เรียกว่าร่างจำแลงอสูรสวรรค์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทูตตกสวรรค์เมื่อปีกคู่แรกของคุณปรากฏนั่นแสดงว่าการปลุกพลังอสูรสวรรค์เสร็จสิ้นแล้วจำคาถานั้นไว้นั่นคือคาถาหลักของเวทมนต์ ไม่ว่าในอนาคตคุณจะมีปีกอีกกี่คู่คุณก็ต้องใช้คาถาเวทมนต์นี้ ร่างจำแลงอสูรสวรรค์ทำให้พลังเวทมนต์ของคุณเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในด้านของการปะทุพลังจะไม่ดีเท่ากับพลังสายเลือดความบ้าคลั่งของวิชาเทพผู้บ้าคลั่ง แต่ก็มีระยะเวลาใช้ที่ยาวนานกว่าและยิ่งกว่านั้นยังปรับปรุงภูมิปัญญาปีกด้านหลังยังทำให้คุณสามารถบินได้ และมีความสามารถในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วอีกด้วย หลังจากการปลุกพลังทั้งสองครั้งผ่านไปพลังทั้งสองได้ผสานกับพลังแห่งการทำลายล้างในร่างของคุณแต่การผสมผสานนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่สำหรับลักษณะเฉพาะคุณจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองด้วยนี่เป็นความแตกต่างระหว่างคุณกับฉัน ขอบคุณครูที่ส่งต่อเทคนิคลับให้กับข้าอี้เฉินก้มคำนับลงกับพื้นเหลยเซียงไม่ได้หยุดเขาเพราะนี่ถือเป็นการแสดงความเคารพอย่างเป็นทางการ เมิ่งปิ้นไปนั่งอยู่บนพื้นด้วยความงุนงง สำหรับอากาศที่ค่อนข้างจะหนืดในเวลานี้เขาค่อนข้างปรับตัวได้บ้างแล้วใช่ แค่ปรับตัวได้ ร่างกายของเขาไม่ทุกข์ทรมานอีกต่อไปแต่พลังวิญญาณที่เขาฝึกฝนมาทั้งหมดได้หายไปหมดแล้วในใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันนี้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขามันเป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่งและทรงพลัง โจวเหวยชิงนั่งอยู่ตรงข้ามเขา แผนกกลศาสตร์ของเราสิ่งที่เราให้ความสนใจคือพลังเพราะต่อให้คุณมีทักษะดีแค่ไหน ถ้าต้องเผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริงมันก็ไร้ความหมายบอกฉันว่าคุณรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับพลัง เมิ่งปิ้นไปมองมาที่เขาและพูดว่าพลังก็คือพลังดูเหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยพอใจฉันโจวเหวยชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นรอยยิ้มของเขาเมิ่งปิ้นไปก็เริ่มสงครามเย็นทันทีไม่ ฉันพอใจคุณมากคุณให้โอกาสฉันเริ่มใหม่อีกครั้งชำระไขกระดูกและกล้ามเนื้อของฉันให้ฉันมีความสามารถที่ดีกว่าฉันรู้สึกขอบคุณมากโจวเหวยชิงยิ้มแค่ขอบคุณยังไม่พอฉันรู้ว่าให้คุณยอมรับฉันตอนนี้อาจจะยากอยู่สักหน่อยแต่มันก็ไม่สำคัญเพราะอีกไม่นานคุณจะรู้เองว่าการเลือกของคุณถูกต้องแค่ไหน เมิ่งปิ้นไปต้องอยากจะหักล้างคำพูดเขาจริงๆนี่ฉันเลือกเองเหรอวันนี้ฉันจะสอนวิธีการควบแน่นมณีสวรรค์ให้คุณนี่เป็นวิธีการฝึกฝนดั้งเดิมของฉันเองแม้ว่านี่จะไม่ได้อยู่ในโลกเดิมของฉันก็ตาม ในการฝึกฝนของฉันเดิมทีฉันฝึกมณียุทธและมณีธาตุทั้งสองแบบ มีเพียงการฝึกทั้งสองแบบนี้ร่วมกันเท่านั้น มันจึงจะกลายเป็นมณีสวรรค์อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องของฉันก็พบปัญหาว่าการฝึกฝนทั้งสองแบบพร้อมกันนี้มีความซับซ้อนบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถฝึกฝนด้านไหนให้ถึงขีดสุดได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกมณีธาตุ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของมณีสวรรค์ที่ฉันสร้างขึ้นใหม่นี้จะยกเลิกการฝึกฝนมณีธาตุและฝึกเพียงมณียุทธและขยายการครอบครองอัญมณีจาก สิบสอง เม็ดเป็น สิบแปด เม็ด ดังนั้นรูปแบบการฝึกมณีสวรรค์ที่ฉันสร้างขึ้นใหม่นี้ จึงสามารถเรียกได้ว่าเป็น สิบแปด มณีสวรรค์เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเมิ่งปิ้นไปก็ค่อยๆจริงจังขึ้นตอนนี้เขาเดินเส้นทางนี้แล้วไม่มีโอกาสที่จะหนีได้ครูมณียุทธเป็นยังไงเมิ่งปิ้นไปถามอย่างสงสัย โจวเหวยชิงยิ้มดูสิ ในที่สุดคุณก็เต็มใจที่จะเรียกฉันว่าครู ขณะที่เขาพูดเขาเหยียดมือขวาของเขาออกมาและทันใดนั้นก็มีอัญมณีบนข้อมือของเขานี่คือไข่มุกที่ใสดุจคริสตัลมีรัศมีความเจิดจ้าภายในมันเหมือนเม็ดหยกน้ำแข็งที่เปล่งแสงอ่อนๆนี่คืออัญมณีของมณียุทธและนี่คือศาสตรามณียุทธที่ฉันพูดถึงดูซะ ทันใดนั้นอัญมณีบนข้อมือของโจวเหวยชิงก็ลอยขึ้นและในชั่วพริบตาและปรากฏแสงเจิดจ้าสว่างไสวมันกลายเป็นค้อนขนาดใหญ่และปรากฏขึ้นต่อหน้าโจวเหวยชิง โจวเหวยชิงยื่นมือขวาออกมาในมือของเขาถือค้อนขนาดใหญ่เอาไว้เมื่อเขาถือค้อนขนาดใหญ่พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะสั่นสะเทือน อาวุธเมิ่งปิ้นไปเกือบตะโกนออกมา โจวเหวยชิงพยักหน้าและพูดว่าใช่มันเป็นอาวุธแต่ไม่ได้มีแค่อาวุธ ยังมีอุปกรณ์อื่นอีกด้วยอัญมณีของเราจะเปลี่ยนไปในระหว่างกระบวนการฝึกฝนเมื่อใดก็ตามที่การฝึกฝนของคุณเพิ่มขึ้นและรวบรวมอัญมณีได้ จะทำให้คุณก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดและการเพิ่มขึ้นของอัญมณีนั้นสำคัญอย่างยิ่ง หลังจากปลุกมณียุทธคุณต้องหาวิธีควบแน่นเป็นรูปร่างด้วยตัวคุณเองด้วยพลังอาวุธหรืออุปกรณ์ประเภทใดๆที่คุณต้องการให้คุณทำตามหัวใจของคุณเองจะมีแบบแปลนพิเศษที่ใช้สำหรับการควบแน่นศาสตรามณียุทธแต่ในโลกนี้เราไม่มี ในที่สุดสิ่งนี้ก็กระตุ้นความสนใจของเมิ่งปิ้นไปอัญมณีของมณียุทธสามารถควบแน่นเป็นอุปกรณ์ใดๆได้หรือไม่ใช่มันสามารถเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้แต่เนื่องจากการพัฒนาศาสตรามณียุทธให้คุณค่ากับพลัง ดังนั้นเมื่อคุณกำลังควบแน่นคุณควรพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของอุปกรณ์ที่คุณต้องการสร้างด้วย นี่เหมือนกับชุดเกราะยุทธของทวีปโต้หลัวใช่หรือไม่เมิ่งปิ้นไปถามด้วยความสงสัย โจวเหวยชิงส่ายหัวและพูดว่ามันแตกต่างชุดเกราะยุทธสร้างจากโลหะแต่ศาสตรามณียุทธนั้นสร้างจากความแข็งแกร่งของคุณเอง พูดง่ายๆก็คือตราบใดก็ตามที่คุณเป็นวิญญาจารย์คุณก็สามารถที่จะครอบครองชุดเกราะยุทธได้ในขณะที่ศาสตรามณียุทธจะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถมีได้ และเมื่อคุณครอบครองมณีถึงสิบสองเม็ดคุณจะสามารถทะลวงไปถึงระดับพระเจ้าได้ และถ้าคุณครอบครองถึงสิบแปดเม็ดถ้าเช่นนั้นคุณก็จะก้าวข้ามฉันในปัจจุบันนี้ไปได้ ครอบครองสิบสองเม็ดสามารถกลายเป็นพระเจ้าเมิ่งปิ้นไปตกตะลึงและสายตาที่มองโจวเหวยชิงก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ถ้าครอบครองสิบสองเม็ดกลายเป็นพระเจ้าแล้วครูที่อยู่ข้างหน้าของเขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งระดับพระเจ้าไม่ใช่หรือ ความไม่พอใจที่อยู่ในใจของเมิ่งปิ้นไปส่วนใหญ่ได้หายไปแล้วในขณะนี้ โจวเหวยชิงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าใช่หลังจากคุณครอบครองมณีทั้งสิบสองเม็ดคุณจะกลายเป็นพระเจ้า อย่างไรก็ตามคุณยังไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องคิดคือรูปแบบของอุปกรณ์ที่คุณต้องการนี่เป็นวิธีในการพัฒนาของคุณ เมื่อสิ้นปีการศึกษาแรกพวกคุณทุกคนจะต้องสอบปลายภาคนี่คือบัตรผ่านสำหรับคุณขอให้สอบได้ที่หนึ่งนะ มันคงจะเป็นความรุ่งโรจน์ของแผนกวิชากลศาสตร์ของเรา ถึงแม้จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณจะถูกฉันทำลายไปแต่ในความเป็นจริงการฝึกฝนของคุณควบคู่ไปกับการหล่อเลี้ยงจากดอกไม้เซียนของที่นี่ทำให้ร่างกายคุณดีขึ้น แผนเดิมของฉันคือคุณสามารถครอบครองอัญมณีสี่เม็ดในปีแรกให้สำเร็จนั่นคือการควบแน่นอัญมณีทั้งสี่เม็ด เพื่อใช้ศาสตรามณียุทธทั้งสี่ให้เกิดประโยชน์ในการสอบปลายภาคนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องพิจารณา เหตุผลที่ฉันเลือกคุณเพราะคุณเป็นคนที่มั่นคงและฉลาดที่สุดในบรรดานักเรียนในชั้นเรียนนี้เมิ่งปิ้นไปครุ่นคิดเล็กน้อยเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าแผนกกลศาสตร์ที่สร้างโดยครูของเขาจะเป็นเส้นทางขึ้นสู่สวรรค์และนี่เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเขาในตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างจริงจัง